ต่อการคณิตม.2 พื้นฐานเล่ม 2 บทที่ 2 เรื่องจำนวนจริงในคลิปที่ 5 นะครับ โอเคเขาบอกว่าข้อนี้บอกว่าจงหาค่าของ รูทลบ11ยกกำลัง2นะครับรูทลบ11ยกกำลัง2คำตอบที่อยู่ในค่าของรูทเนี่ยนะครับมันจะเป็นค่าบวกเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ย น้อยสุดที่ได้เนี่ยอาจจะเป็น0ก็ได้นะครับแต่ว่า มันควรจะเป็น0หรือไม่ก็บวกนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ย คำตอบที่ได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นค่าบวกนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าเห็นไหม ถ้ามีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าเนี่ยคำตอบที่ได้จะเป็นเครื่องหมายลบแต่ข้อนี้ไม่มีเครื่องหมายลบข้างหน้า นะครับ เราก็จะได้ลบ11ยกกำลัง2เท่ากับ แปลงตัวนี้เป็นค่าก่อนเลยลบ11ยกกำลัง2มันจะมีค่าเท่ากับ121นะครับ พอแปลง121ก็จะมีค่าเท่ากับ11ยกกำลัง2 11ยกกำลัง2ถอดรูทออกมานะครับกำลัง2ก็จะหายก็จะเหลือแค่11กำลัง2จะหายไปพร้อมกับรูท เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ11คำตอบคือ11นะครับ ข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีทฤษฎีบทมาเพิ่มอีกถัดไปนะครับ โอเคข้อเมื่อกี้เห็นไหมครับข้อเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าถ้าค่าแบบนี้เนี่ยคำตอบมันจะเป็นบวก ในกรณีเดียวกันเนี่ยเรารู้ว่าถ้าค่ารูทเนี่ยนะครับมันจะเป็นค่าบวกเสมอแต่ว่าตัวเนี้ยมีลบเข้ามาเพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยมันก็จะเป็นลบค่าบวกเพราะฉะนั้นคำตอบมันก็เลยจะเป็นค่า ลบนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นบวก ลบคูณบวกจะได้ลบไงครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะขอลอกเครื่องหมายลบมาเลยลบตรงนี้นะครับ ลบมาตัวนี้ลบก็ลอกลงมาก็เป็นลบเพราะฉะนั้นคำตอบมันก็จะเป็นลบนะครับ มาดูข้อต่อไปครับข้อนี้เนี่ยคำตอบยังไงที่ได้ก็ต้องเป็นบวกเสมอใช่ไหมเพราะว่าติดรูทและไม่มีเครื่องหมายลบข้างหน้า นะครับ ตัวนี้ สอนมาแล้วในข้อเมื่อกี้นะครับข้อถัดข้อก่อนหน้านี้ นะครับ ก็จะได้ทศนิยม4ตำแหน่งเนี่ย ถอดรูทออกมาเนี่ยมันก็ควรจะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับทศนิยมมันควรจะหาร2อย่างเช่นข้อนี้ 0.0016 ก็จะเหลือแค่ 0.04 นะครับเพราะว่า4ยกกำลัง2ได้16ข้อนี้บ้าง ข้อนี้ค่าจะเป็นค่าติดลบนะครับ โอเคไหมลบตัวนี้ตัวนี้ก็ติดลบ ลบมาเพราะว่าลบตัวนี้ลอกลงมา ค่าตรงนี้เป็นค่าบวก ก็จะได้บวกตัวนี้ โอเคเพราะฉะนั้นค่าคำตอบก็เลยเป็นลบ มาดูข้อนี้บ้างครับค่าของรูท4ส่วน9 4ส่วน9มันคือ2ยกกำลัง2กับ3ยกกำลัง2เพราะฉะนั้นก็ถอดรูทออกมาได้2ส่วน3เลยโดยกำลัง2เนี่ยมันจะหักล้างกับ ค่ารูทออก หายไปทั้งคู่ เพราะฉะนั้นคำตอบมันก็คือเป็น2ส่วน3นะครับ4มันคือ2ยกกำลัง2 9มันคือ3ยกกำลัง2นะครับ มาดูข้อนี้บ้างนะครับข้อนี้ค่าติดลบใช่ไหมก็ลอกลงมาลบตัวนี้ตัวนี้ก็ลบนะครับ ลบเพราะฉะนั้นลบตรงนี้ก็ลอกมาก็จะได้ลบ นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นค่าบวก โอเค25 25คือ5กำลัง2 196คือ14กำลัง2นะครับถอดรูทออกมาก็จะได้5ส่วน14โดยยังติดลบอยู่ มาดูตรงนี้เขาบอกว่าจงหารากที่2ของจำนวนต่อไปนี้เห็นไหมครับถ้ามีคำว่ารากที่2เนี่ย เขียนไว้เลยว่าคำตอบเนี่ยจะมี2อันคือบวกกับลบแน่นอนนะครับ คำว่ารากที่2คำตอบจะมี2แต่ถ้าเกิดว่าใส่รูทเข้ามาเนี่ย คำตอบก็จะมีค่าเดียวนะครับค่าเดียวรูทหรือไม่ก็ลบรูท คำตอบจะมีค่าเดียว แต่มีคำพูดว่ารากที่2คำตอบก็เขียนไว้เลยว่าบวกกับลบแน่นอน ข้อนี้ครับอะไรเป็นรากที่2ของมัน196คุ้นๆ196ข้อเมื่อกี้เนี่ยจะเป็น14ยกกำลัง2ได้196ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำตอบอย่าลืมว่ามีบวกกับลบนะครับก็จะมี14กับลบ14นะครับ14กับลบ14เอาข้อง่ายๆก่อนนะ ข้อนี้ดูง่ายๆเลย115เนี่ยมันไม่มีอะไรยกกำลัง2ได้115นะครับ10คูณ10ได้100 11คูณ11ได้121แล้วมันก็ข้ามไปเลยเพราะฉะนั้นค่ารากที่2ของมันก็จะเป็น จำนวนอสมการนะครับเราก็ใส่รูทเข้าไปเลยก็เป็นรูท115กับ ลบรูท115นะครับ ข้อนี้ล่ะ อะไรครับยกกำลัง2ได้25ก็คือ5อะไรยกกำลัง2ได้121ก็คือ11นะครับก็เป็น5ส่วน11กับ ลบ5ส่วน11ข้อนี้64อะไรยกกำลัง2ได้64ครับ8ใช่ไหม8แต่คำตอบมีทศนิยม4ตำแหน่งเพราะฉะนั้นรากที่2เนี่ยควรจะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งเพราะว่าเอา4มาหาร2มันก็จะได้ 0.08 ไม่เชื่อก็เอา 0.08 คูณ 0.08 มันก็จะได้ 0.0064 นะครับ อย่าลืมว่าต้องมีค่าลบด้วยเพราะว่ามีคำว่ารากที่2 0.08 ค่าติดลบ มาดู116บ้าง116เนี่ยมันไม่มีอะไรยกกำลังสองได้116นะครับ ไม่มี เพราะฉะนั้นก็ติดรูทให้มันเข้าไป ก็จะได้เป็นรูท 0.116 กับลบรูท 0.116 มาดูต่อนะครับ เขาบอกว่าหารากที่2ของ729รากที่2ของ729มีคำว่ารากที่2ก็จะมี2คำตอบ729เนี่ย มันอยู่ระหว่างอะไรครับ20คูณ20ได้400 30คูณ30ได้900แสดงว่าอยู่ระหว่าง400กับ900นะครับ แล้วตัวเลขมันลงท้ายด้วย9นะครับตัวเลขลงท้ายด้วย9มันก็จะมีเลข7 27คูณ27นะครับ27คูณ27หรือไม่ก็23คูณ23เพราะว่า3 3ได้9 7 7 49ลงท้ายด้วย9เหมือนกัน แต่ข้อนี้พอคิดออกมาแล้วมันคือ27นะครับเพราะฉะนั้นรากที่2ของมันก็คือ279มันคือ27ยกกำลัง2มันก็จะได้27กับลบ27นะครับเพราะว่า โจทย์ถามว่าจงหารากที่2นะครับรากที่2ข้อนี้ มันไม่มีอะไรยกกำลัง2ได้100ก็คือไม่มีอะไรเหมือนกันคูณกันได้110โทษที110นะครับไม่ใช่100ไม่มีอะไรเหมือนกันคูณกันได้110เพราะฉะนั้นค่ามันก็จะเป็นจำนวนอตรรกยะก็เป็นรูท110กับ ลบรูท110นั่นเอง ข้อนี้แหละครับอะไรเหมือนกันคูณกันได้9อะไรยกกำลัง2ได้49ก็จะได้3กับ7 3ส่วน7กับลบ3ส่วน7 15ส่วน207ไม่มีอะไรยกกำลังได้15ไม่มีอะไรยกกำลัง2ได้15แล้วก็ไม่มีอะไรยกกำลัง2ได้207ใช่ไหมครับแต่ข้อนี้เนี่ยลองเอา3ตัดดู3มันหารได้ทั้งบนทั้งล่าง3 5 15 3 6 18ทด2 3 9 27ถึงหารมา5ส่วน9 5ส่วน69มันก็จะได้5ส่วน69 5ส่วน69มันก็ยังไม่มีอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถตอบอยู่ในรูปของ5ส่วน69ก็ได้หรือไม่ก็15ส่วน206ก็ได้นะครับ ถ้าตอบ15ส่วน206ก็จะเป็น15ส่วน200เอ้ย207นะครับไม่ใช่206ใส่รูทเข้าไปกับ15ส่วน207ใส่รูทเติติดลบนะครับ หรือถ้าอยากตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้เหมือนกัน รูทของ5ส่วน69กับลบ รูทของ5ส่วน69นะครับ ข้อนี้มาดูคุ้นๆไหมครับ144อะไรเหมือนกันคูณกันได้144สูตรคูณแม่12นะครับ สูตรคูณแม่12อันนี้ไม่เท่ากับนะครับเขาให้หารากที่2เดี๋ยวจะเข้าใจผิด อะไร144ก็คือ12ใช่ไหมเขียน12ไว้ก่อนแต่คำตอบ ตัวนี้มันมีทศนิยม6ตำแหน่งเพราะฉะนั้นหาร2ก็เหลือ3ตำแหน่ง16 6หาร2ได้3เพราะฉะนั้นเราก็เลยเขียนไว้ 0.012 ก็เป็นทศนิยม3ตำแหน่ง ทศนิยม3ตำแหน่งคูณกับทศนิยม3ตำแหน่งก็จะได้ทศนิยม6ตำแหน่ง โอเคไหมครับ แล้วก็มีค่าลบด้วยลบ 0.012 ต่อไป 0.4 ครับ 0.4 มองเป็น40 40 40เนี่ยไม่มีอะไร คูณกันแล้วได้40ไม่มีอะไรยกกำลังสองแล้วได้40นะครับถึงมันจะเป็น 0.4 มันก็ไม่4เนี่ย4เนี่ยถึงจะมีอะไรยกกำลังสอง แล้วได้4ก็จริงแต่ว่ามันเป็น2ซึ่ง 0.4 เนี่ยมันไม่สามารถมีอะไรยกกำลังสองได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 0.04 เนี่ย มันจะมีละ 0.04 เนี่ยก็จะมี เป็น 0.2 กับลบ 0.2 เพราะว่า2 2 เป็น 4 ใช่ไหมครับ 0.2 คูณ 0.2 มันก็จะได้ทศนิยม2ตำแหน่งก็คือตัวนี้ 0.04 แต่ข้อนี้มันเป็นแค่ 0.4 เพราะฉะนั้น คำตอบมันก็ต้องติดรูท 0.4 กับ ลบรูท 0.4 0.40 กับ 0.4 กันเดียวกันนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้เห็นว่าดีและมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนคนอื่นๆได้ดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ